สวัสดีครับวันนี้กำลังออกเดินทางไปตกปลานะครับที่ JJ Fishing จังหวัดบุรีรัมย์นะ ซึ่งปกติมันก็เขาเรียกว่าไงนะ ผมพอดีผมไปเห็นรีวิวอยู่ใน YouTube นะซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนว่ามี แล้ววันนั้นพอดีกลับจากโคราชก็เลยขากลับเลยแวะไปดูนะครับปรากฏว่าเฮ้ยแม่งมีจริงเว้ย นะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นตกเล่นมากกว่านะครับไม่ได้ตกออกตกออกก็รู้สึกว่าจะให้แต่เฉพาะปลานิลนะก็หนึ่งร้อยบาทนะครับนะ แล้วก็จะมีพวกปลาเลดเทลมีปลาสวายปลา อะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันหน้างานนะครับก็ออกจากเมืองบุรีรัมย์ไปประมาณสิบกิโลไปทางอำเภอลำปลายมาศนะครับ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวผมจะลงพิกัดเอาไว้นะครับนะในใต้ ในใต้วิดีโอนะเผื่อแบบเอ๊ะใครอยู่บุรีรัมย์สายบุรีรัมย์ไปตกเล่นกันนะครับไปะเราไปเจอกันที่ เราไปเจอกันที่นี่เลย JJ Fishing Park ครับปะ คือ บ่อตกปลาเขาไม่มีปักพิกัด จี พี เอส นะครับก็เอาเป็นว่าปักมาที่ไอ้นี่แล้วกันโรงเรียนหนองระนามนะเออเมื่อกี้เพิ่งผ่านมาวัดหนองระนามเนี่ยพอมาเสร็จปั๊บนะ นี่ แล้วก็ไปตามทางเลยนะเปิดตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็โค้งอะไร โค้งขวานะครับ โค้งขวาไป บ้านหนองระนามนะปักโรงเรียนบ้านหนองระนามแล้วก็โค้งขวาแล้วก็ขับไปเลย ตรงไปจนสุดทางนะครับนะ ตรงไปจนสุดทาง ตรงไปจนสุดทางจะเจอตัว Y นะตัว Y พอ Y เสร็จปุ๊บ ให้เราเลี้ยว Y ขวาอ่านะ Y ขวานะครับพอ Y ขวามาเสร็จปั๊บ Y ขวาเสร็จปั๊บจะเจอป้าย JJ Fishing Park นะครับเนี่ยบ่อตกปลา JJ Fishing Park แล้วซ้ายเด้ออย่าขวานะเออแล้วซ้ายแล้วตรงไป ปาด ตรงไปประมาณสักเท่าไหร่ ประมาณไม่ถึงโลมั้งนะวิ่งผ่านถนนดินไปนี่ นะครับ วิ่งผ่านถนนดินไปบ่อตกปลาจะอยู่ด้านซ้ายมือเด้อ เนี่ยผ่านถนนดินไป เข้ามาเห็นรั้วสีดำด้านด้านขวาไม่ใช่นะตอนแรกผมมาผมนึกว่าไอ้รั้วสีดำด้านขวานี่ เจ เจ นะ ไม่ใช่นะครับ นู่น ตรงไปเรื่อยๆเลยครับไอ้นี่มันจะเจออะไร บ้านสวนแม่กกกนะไม่นี่ไม่ใช่นะเราเลยไปหน่อยนึงนะครับ เลยไป สำหรับใครจะมานะก็มารีวิวให้ คือแกไม่ได้ปักหมุดใน จี พี เอส เลยอะนะเออแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากโทรถามทางอย่างเดียว แล้วก็วิ่งเข้าไปเรื่อยๆครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเจอ นะ เกือบถึงแล้ว นี่อยู่นี่ ผมลืมโทรมาเว้ยไม่รู้แกเปิดหรือเปล่าวันนี้นะครับ แกปิดประตูอ่ะเฮ้ย ตายละแล้วจะไปตกยังไงวะนี่ นี่แกปิดประตูนี่ JJ fishing park นี่ เห็นไหม เอออาหารเครื่องดื่มเดี๋ยวผมจะโทรหาแกก่อน เราก็มาถึงแล้วครับผมเจ้าของยังไม่มาเลยผมต้องเปิดโทรหาเจ้าของเสร็จแล้วก็เปิดประตูนะถือวิสาสะ เขาบอกเปิดประตูเข้ามาเลยมาจอดรอนะครับไประหว่างรอเจ้าของเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับ JJ fishing park เอ้ผมว่าบรรยากาศดีนะเนี่ย มีวัวด้วย เนี่ยบ่อไม่ได้ใหญ่มากนะเออแต่ว่าบรรยากาศดีไม่มีคนมา โอ้มีนกตัวสีเขียวด้วย เนี่ยปลาเยอะอยู่นะ ก็ ตอนนี้ผม มันก็จะมีตรงนี้ฟืดมีซุ้มให้นั่งนะชิลมากเลย เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเอาซุ้มนี้ว่ะนะเอาซุ้มนี้นะเพราะมันใกล้รถแล้วเดี๋ยวพอตกเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ ตอนอะไรอะ ตอนตอนบ่ายทางนู้นมันทิศตะวันตกใช่ไหมเออแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายกันนะครับนะ จะเป็นประมาณนี้นะอ่า มีห้องน้ำมีร้านอาหารนะเออแต่ผมเอาหมูปิ้งมาเอง นะครับ ห้องน้ำน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้แกก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรของแกไปนะครับ นี่ก็สูบน้ำอยู่ตลอดนี่เติมเข้าไปนะครับ โคตรชิลเลย ชิลจัด มีสะพานให้เดินข้ามด้วยนะเออเผื่อบางคนจะไปยืนอยู่บนสะพานแล้วไปตกปลาใช่ไหม โอ้ฟินจัด มีแพะมีวัว อ่ะเดี๋ยวรอแกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงอุปกรณ์ นี่นะโห รถแม่งเต็มหมดนะ เนี่ยอันนี้ถังเหยื่อนะแล้วนี่ก็ไปซื้อเหยื่อมาเพิ่มมีลำแล้วก็มีขนมปังเดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะกินอะไรจริงๆอยากตก red tail นะตอนแรกว่าจะไปซื้อไอ้นี่เว้ย ว่าจะไปซื้อเหยื่อไอ้เหยื่อสดมาแต่ว่าอย่าดีกว่า เห็นว่า red tail มันก็กินขนมปัง นะตัวใหญ่อยู่นะที่ลุงแกตกได้ ก็เดี๋ยววันนี้เอาคันอันนี้ลง แน่นอนอยู่แล้วแหละนะ เอา Loomis biggame ลงนะพร้อมกับรอกกันเลย รอก บี จี ยี่สิบเด้นะแค่นี้ก็เหลือๆแล้วแหละบ่อแถวบุรีรัมย์นะเนื่องจากว่าตัวมันไม่ใหญ่นะอย่างมากก็ไม่เกินคงไม่มีแบบที่ไปเจอเหมือนกับที่ระเบียงสองหรอกเนาะ ลงแค่สองคันนี้แหละเอ้ยลงแค่คันเดียวนะ แล้วเดี๋ยวจะตกแบบยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีถ้าไม่หน้าดินก็เป็นแบบตะกร้อ นะตะกร้อทุ่น ทุ่นลอยนะอ่ะ เดี๋ยวรอแกมาก่อนจ่ายตังจ่ายตังแล้วเดี๋ยวค่อยลุย ของแกเป็นคนต่างชาตินะครับ นะ ได้แฟนคนไทย วันนั้นที่ผมมา survey แกตกแกใช้ได้ตกหรือเปล่าแกใช้อาหารหมาตกเลย <laughs> แกใช้อาหารหมาตกนะเพราะว่าแกเลี้ยงหมาเยอะนี่ไง แกเลี้ยงหมาเยอะแล้วแกก็ขี้เกียจไปซื้อเหยื่อแกก็เอาอาหารหมานะมาแช่น้ำแล้วแกก็มาปั้นๆแล้วแกก็มาตกเลยแม่งก็ตกได้นะ เออหมูหมากาไก่ปลาอะไรพวกนี้มันก็กินอาหารแบบเดียวกันแหละผมว่าระหว่างรอเรามาดูเหยื่อผมดีกว่ามีอะไรบ้างก็ มีลำนะลำแต่ตัวนี้มันจะเป็นลำลำหยาบแต่ก็ยังละเอียดอยู่ดีแหละนะ แล้วก็มีนี่เว้ย อาหารหมูเออเดี๋ยวผมจะเอาอาหารหมูใส่เข้าไปนิดนึงเพราะมันจะอาหารหมูมันจะร่วนนะเวลาแบบผสมแล้วมันน่าจะ แตกตัวได้ดีนะครับเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ผมไปซื้อที่ ที่ร้านอะไร อุปกรณ์ตกปลานี่เห็นไหมมีเหยื่อขนมปังนะครับ แล้วก็มีเหยื่อนี่โอเมก้าสี่สูตรปลานิลอะไรก็ไม่รู้ของเขา นะมันจะดูร่วนๆนิดนึงเดี๋ยวผมต้องลองผสมดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ก็มีสามถุงซื้อมานะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะเราเดี๋ยวเราใส่เข้าไปข้างใน เหยื่อตัวนี้แม่งใช้มาหลายงานละเริ่มสกปรกละใช้ดีมากเลยนะ เวลาแบบใส่ใส่เหยื่อใส่อะไรเข้าไปแบบเหม็นๆปิดฝาโป้งเดียวไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็มดก็เข้าไม่ได้ด้วยผมก็เลยแบบพกติดตัวเป็นประจำ นี่มีสติ๊กเกอร์สองอันเดี๋ยวไปไอ้นี่ไปซื้อไอ้นี่มาเว้ย เหยื่อพวกอุปกรณ์ตกปลามันแถมสติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาไล่ติดให้แม่งเต็มถังเลยนะครับนะ Loomis Big Game มี red tail ตั้งสามสิบโลแล้วโอ้ไม่ธรรมดาแล้วดิ แต่ว่ามันจะกินพวกเหยื่อสดนะเออถ้าเราเอาขนมปังมามันจะกินไหม ถ้ากินนี่ถือว่าฟลุกนะเออ ถ้ากินนี่ถือว่าฟลุก นะครับ อ่ะ บี จี ยี่สิบ มีใครยังใช้อยู่ป่ะ นะเป็นคันแบบวินเทจเลยอะผมว่านะ ยุคถ้าไปเป็นยุคหลายๆปีที่แล้วนี่มันต้องอะไร Loomis Big Game แล้วก็ บี จี ยี่สิบนะสำหรับ spin ใช่ไหมส่วน bait นี่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นพวก อาบูใช่ไหมอ่าอาบู Rocket ซี เอส อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกอบคันก่อน ชุดใส่หน้าก็คงจะเป็นตะกร้อ นะทุ่นโฟมแต่จริงๆผมกำลังผมยังไม่ได้ไปทำไอ้นี่นะเว้ย ยังไม่ได้ไปทำเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าทุ่นซิ่งนะ ชิ่งข้างมันจะสำหรับแบบเวลาแบบ เอ่อ เราใส่ทุ่นเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไอ้นี่เว้ยมันจะถอดออกได้นะเปลี่ยนไปตกหน้าดินได้เร็วๆโดยใช้กิฟต์นะ เดี๋ยวผมขอตกแบบปกติก่อนเพราะยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวทำเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวเนี่ยระหว่างที่แบบรอปลาแล้วเดี๋ยวจะมานั่งทำทุ่นชิ่งชิ่งข้างเขาเรียกนะ เออทำทุ่นชิ่งข้างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้แบบเป็นเป็นปกติไปก่อน เป็นตะกร้อทุ่นนะตะกร้อทุ่นลอยนะครับ ก็น่าจะตัวไม่ใหญ่หรอกทุ่นเพราะว่าผมไม่ได้นี่อาจจะไม่ได้ตีเหยื่อเยอะนะ เพราะว่ามาคนเดียวอย่างนี้มันไม่มีมันน่าจะแบบว่าเอ้ยปลามันยังไม่ได้กินข้าวเปล่า มาถึงปุ๊บตีตูมลงอาจจะได้กินอาจจะได้เลยก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรามาลองดู ทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูแหละว่าเอ๊ะแม่งความลึกน่าความลึกแม่งเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ โอเค ก็ตามสูตรเนาะ ลูกปัด ทุ่นลอยลูกปัด ตะกร้อวิ่งแต่นี่ผมว่าแบบมีไส้นะเพราะว่าเหมือนจะลมมันแรงแล้วก็มีลูกปัดลูกหมุนแล้วก็สายหน้าแค่นั้นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่เดี๋ยวมันติดมาแล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็มี stopper ไว้ตั้งสูงต่ำอ่ะเดี๋ยวมาประกอบเหยื่อกันก่อนครับ เหยื่อก็มันมีเหยื่อเก่าเหลืออยู่คราวที่แล้วนะ เหยื่อเหยื่อเก่าคราวที่แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นลำก่อนนะ เล่นลำก่อนแล้วเดี๋ยวพอเล่นลำเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยตามด้วย เราจะค่อยตามด้วยขนมปัง นะถ้ามันไม่ถ้ามันไม่กิน อุ้ยนี่ได้ละ นี่ก็เป็นอะไรไฮเกรดกุ้งแฟมิลี่ใส่ไป ปลาแถวนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะกินพวกหัวอาหารตรงนี้แหละนะครับนะ แล้วก็กลิ่นมันแรงละ เราผสมลำเข้าไปหน่อยนึงนะ ผสมลำเข้าไปนิดนึงแต่ผมดูแล้วมันน่าจะไอ้นี่ว่ะ มันน่าจะร่วนว่ะเอ้ยมันน่าจะเหนียวเว้ยเดี๋ยวจะต้องผสมไอ้อาหารหมูเข้าไปหน่อยนะ ให้มันร่วนๆนะครับ ใส่ลำเข้าไปนิดนึงแล้วก็ อาหารหมูยะโดโคตรฟิลเลย นะเออ นะอาหารหมูปั้นเอาแบบ หลวมๆให้มันลายๆเร็วๆใส่เข้าไปนิดนึงอาหารหมูใส่เยอะไม่ได้นะใส่เยอะแล้วแม่งไอ้นี่ร่วน ไปผสมน้ำแล้วเดี๋ยวไปลองตกกันดู ผมเอาแบบเหลวๆอย่างนี้นะ ป่นๆนิดนึงไม่รู้ลองดูก่อนเอาให้มันแตกตัวไว นะเรียกฝูงปลาก่อน นะ เออเราตีใส่ตะกร้อลงไปคงจะตีบ่อยหน่อย ผมว่านี่ถ้าตีลงไปก็ละลายเลยแหละนะอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกัน ผมตั้ง stopper ไว้ประมาณสัก ลึกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเหมือนกับว่าไม่เห็นตัวปลามันขึ้น นะ ก็เลยตั้งแบบลึกไว้นิดนึงประมาณสองเมตรนะแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ เดี๋ยวค่อยไล่หานะครับนะ ปั้นก็งั้นๆแหละ นะลงไปน่าจะแตกเลยตีใกล้ๆแถวนี้เพราะบ่อไม่ใหญ่นะครับ เอาไม้แรกลงดูกินไหม ลงหน้าบ้านตรงนี้แหละ ตุ้ม อ่ะเรามาลุ้นกัน กินแล้วเว้ย ลงปุ๊บแม่งตอดเลย อ่ะตอดละตอดละ ไม่ใช่มันจะกินคามือบ่อนี่ ดึงโหดอยู่ ตัวแรกมาแล้วปลาอะไรมาดูกัน น่าจะใหญ่อยู่ด้วยนี่ แต่ก็คงจะไม่ มากหรอก ตัวแรกมาแล้ว ดูที่ปลาอะไร แม่งดึงแม่งดึงแม่งดึง แม่งดึง โชว์ตัวหน่อยเร็ว กำลังนั่งผสมเหยื่ออยู่เลย ดูที่ตัวปลาอะไร อย่าบอกนะว่า red tail ปลาอะไรวะเนี่ย อุ้ยหลุด โอ้เสียดายหลุด ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ โอ้ตายเลย โอเค ตัวแรกนะดึงแรงใช้ได้เลยนะ ผมเห็นมันไวๆแล้วเห็นหลังมาแล้วแต่รู้ว่าจะเป็นปลาเก็ดแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะแม่งหลุด ไม่ได้หลุดที่นี่ไม่ได้หลุดที่ตะขอขาดเลยอะไรนะเหมือนกับมันหลุดจากจากปากมันอ่ะ นะโอ้ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอตัวต่อไป แหมนึกว่าจะได้เห็นตัวแล้วเกมแรก มาแล้วครับ อย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย กว่าจะได้ What kind of fish? Ah! อู้กระโห้
Is a cohort, yeah?
กระโห้
Good.
โอ้ big one very big กระโห้กระโห้ อย่าหลุดนะเว้ย ไม่เคยตกกระโห้ได้เลย นี่เป็นโทฟี่เลยแหละ โอ้ big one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  โอ้ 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 big one big one
Nice, nice, nice.
big one big one โอ้โห สุดยอดเลย
Yeah, good condition as well.
Yeah, very big.
Yeah.
Okay, this one. โอ้โอ้ sorry นี่มาแล้วกระโห้ โอ้ตัวแรกตัวแรก เยี่ยมเลย
Look, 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 come running there, it's too late.
จะถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปเหรอ
<laughs>
จะถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
รูปหนึ่งนะ
มาแล้วครับนี่กระโห้ตัวเบลเลอร์เลย เห็นไหม น่าจะประมาณสักสี่ห้าโล
อ่ะจับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
จ้ะ
Where was you?
I take photo for him.
Uh, yeah, you were too late.
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
อ้าว
<laughs>
หนึ่ง โอเค
เอาปล่อยเลยกันเนาะ
จ้า โอ้ big โห
โอ้ตัวใหญ่
มาพี่น้องมาให้
Thank you thank you
That's good, that's good, huh?
thank you.
You're welcome.
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยตกกระโห้ได้ กระโห้แม่งขนาดตัวขนาดนี้แม่งยังดึงดีไหม ดึงแบบ อื้อหือ หางมันใหญ่ไง เป็นปลาเกตนะปลาเกมอีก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 เน่นอีกนึง ผมไม่รู้ว่าไซส์ประมาณกี่โลแต่เดาๆแล้วน่าจะประมาณสักห้าหกโลนะ โอ้ มันมากกระโหโอเค มาบ่อนี้ได้กระโหนี่ วันนี้คุ้มแล้วนะครับนะอืม ก็เลยกินพักเที่ยงไปเลยตัวเลย กินหมูปิ้งไปเลยอืม เดี๋ยวค่อยตกต่อ คราวนี้ได้กระโห้นะไม่รู้จะได้ red tail กับเปคูหรือเปล่านะครับนะถ้า red ถ้าได้เนี่ย ปลา red tail กับปลาเปคูนี่ก็โอ้โหครบเลยนะอืม ตกทุ่นลอยมาตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณนี้ เที่ยงนะได้กระโห้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนว จะลองไปตกหน้าดินดูนะครับนะดูว่าเป็นยังไงเผื่อหน้าดินมันจะได้เผื่อจะได้แบบพวกปลาชนิดอื่นบ้างเนาะอ่าโอเค ก็สายหน้า ตัวนี้ นะ ก็ไม่มีอะไรเนาะมีตะกร้อนะครับแล้วก็ มีลูกปัดมีอะไรเงี้ยไม่รู้สายหน้ายาวไปหรือเปล่านะแต่ยังไงก็ต้องอย่าลืมใส่อะไร อย่าลืมใส่เขาเรียกว่า โฟมนะครับแต่ตัวโฟมที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นอะไรเป็นเฟียบบอล เป็นเฟียบบอลแบบนี้ นะผมใช้ประจำนะเพราะว่า มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันหลุดยากนะครับนะโฟมเนี่ยบางทีแบบพอแม่งแบบตีขึ้นมานะครับ แบบลากขึ้นมาปั๊บแม่งหลุดเลยนะ ก็ต้องมานั่งเกี่ยวอยู่เรื่อยๆโฟมมันเหมือนว่ามันมันมันยุ่ยง่ายมันแตกง่ายแต่พอใช้ตัวนี้ปั๊บมันง่ายไงเห็นไหมมันจะมีหูมาให้ นะผมใช้ทุกทีมันก็กินทุกทีนะเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าเออผมหักเงี้ยงออกแล้วมันก็มีโอกาสที่จะหลุดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองแบบเกี่ยวที่ตัวลูกลูกมันไปเลยเนาะ เออ นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ยาว นะไม่หลุดง่ายๆแน่นอน นะครับ เห็นไหมเออโอเคไปเดี๋ยวเราไปตีหน้าดินกันเปลี่ยนแนวแล้วก็ทุ่งทุ่นชิ่งทำเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวรอลนไฟนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวหาตัวหมุดนะหมุดตัวที่เป็นอะไรนะ กิ๊บมาใส่ ถึงเวลานี้ก็เอาไปคล้องกับชุดหน้าดิน คล้องกับชุดหน้าดินได้เลย โดยที่เราไม่ต้องถอดเข้าถอดออกเนาะพอดีผมไปดูใน YouTube นะเขามีสอนทำอยู่ทุ่นชิ่งไปเดี๋ยวเรามาขยับตกหน้าดินกัน พอได้กระโห้ตัวหนึ่งปั๊บก็คือแบบ ตัวอื่นนี่ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะเพราะว่าผมไม่เคยนะ ตกกระโห้ได้นี่เป็นครั้งแรกนะที่ตกกระโห้ได้ ก็ถือว่าค่อนข้างดีใจนะเออดีใจปกติก็ที่เคยตกได้ก็จะมีพวกนิลตะเพียนหมอนะ สวายบึก โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วได้แล้ววะ ไม่ได้ โอ้ ที่มัวแต่นั่งคุยอัดวิดีโอแม่งลาก จริงๆมันต้องปล่อยให้มันลากก่อนเนาะ ต้องค่อยแบบกอสายมาแล้วกอสายมาแล้วอัดโครมเดียวนะ สงสัยเมื่อกี้มันแค่ดึงเล่นๆนะมันยังแบบยังไม่ได้กินแบบจริงจัง แล้วก็แบบวัดไม่ทันนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอกันใหม่ ก็ชิลไปก็ถือว่าตอนนี้ได้อีกกี่ตัวก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วเพราะว่าผมได้กระโห้แล้ว กระโห้นี่คือโอเคละนะเออเหลือแต่พวก red tail เนาะ เดี๋ยว ผมค่อยมาเก็บเรื่อยๆเพราะว่าผมยังมีผมยังคิดว่ามันจะมีพวกแบบปลาแบบพวกอื่นๆที่ผมยังไม่ได้ในบ่อนี้นะเออไปแล้ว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  มาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โห แม่งดึงแม่งดึง วิ่งแล้ว <laughs> ปลาอะไรวะ Loomis อย่าเสียชื่อนะเว้ย โอ้ โอ้ ปลาอะไรวะ บี จี ยี่สิบเบรกแตก กระโห้อีกแล้วเว้ย <laughs> โอ้แรงแรงเยอะ โอ้โหโอ้โห กระโห้ไม่ธรรมดานะนี่ เดี๋ยว โอ้ โอ้เข้ามาสิเว้ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวนะเกือบแล้วครับ โอ้มันหนีมันหนี โอ้ย ได้แล้ว โอ้ โอ้กระโห้ไซส์แบบ อู้ไซส์ดีเลยกระโห้ เดี๋ยวเอาเบ็ดออกจากปากมันก่อน โอ้ สุดยอดเลยกระโห้ โอ้อย่าเพิ่งดิ้น อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น อ่าเบ็ดหลุดละ ใจเย็นๆกระโห้ โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น จับยังไงล่ะกระโห้ โอ้ โคตรสุดยอดเลย โอ้ โหจ๋าไปละอยู่บนบกนานไม่ดี บิ๊กฟิช ไป โคตรได้เลย โอ้ ไซส์เมื่อกี้ประมาณกี่โล ไซส์เมื่อกี้ประมาณกี่โล น่าจะประมาณ สามสี่ โลนะตัวเมื่อกี้นะ น่าจะได้อยู่ตัวแม่งขนาดเนี้ย อุ้มเลยอะนะเออ อู้ เข้าบ้านบ้าน แล้วตะกร้อก่อน ปลาอะไรวะ ดึงมันไม่อยู่เลย ตะกร้อขาดเลย โอ้ตัวใหญ่เว้ยเสียดาย เราทุ่นกัน ใช่มันเข้าใต้สะพาน ดึงแรงพวกเราไม่อยู่ ดึงแรงมาก โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ย ปลาแม่งเมื่อกี้แม่งพอดึงเสร็จปุ๊บแม่งกระชากปุ๊บแม่งวิ่งเลยเว้ย พอแม่งวิ่งเสร็จปั๊บแม่งวิ่งไปใต้สะพานดึงแบบดึงเยอะมันมันก็ไม่อยู่เว้ยแม่งก็เลยขาดเลยเพราะว่าเอ็นมันไปสีใต้สะพานเสียตะกร้อไปแต่ว่า วิ่งไปเอาทุ่นมาได้ ไหนทุ่นเออทุ่นอยู่นี่ ก็ต้องมานั่งทำใหม่นะครับนะ ก็ ตอนแรกอะทำใหม่นี่เว้ยสายชิ่ง สายชิ่งตัวเนี้ยทำยาวนะขนาดนี้ ทีนี้สมมติตะกร้อมันอยู่นี่ใช่ปะ ปลามันวิ่งมาเสร็จปุ๊บมาต่อตัวนี้ น่าจะเป็นกระโห้แหละเวลามันกินมันมาดูดฟึดฟึดฟึดตรงนี้ ตะขอมันอยู่ข้างล่างอย่างนี้ มันก็เลยไม่ค่อยเข้าเว้ยทีนี้ผมก็เลยไปปรับนะให้มันสั้นลงเหลือประมาณแค่แบบชิดตะกร้ออย่างนี้เลยเว้ย พอมันมาดูดฟึดฟึดฟึดมันก็เลยทำให้ปลาแม่งกินดีขึ้น ก็ถ้าจะเล่นกระโห้ที่นี่ต้องใช้ชิ่งสั้นเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำตะขอใหม่นะชิ่งสั้นโอเค เดี๋ยวมาดูสายหน้ากันที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับนะ ก็ ก่อนหน้านี้ใช้ตัว จากตะกร้อไปหาตะขอยาวนะทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ใช้เป็นตัวสั้นแค่นี้ ชิดตะกร้อเลยเพราะผมลืมไปว่าก่อนหน้านี้ผมไปตกที่ระเบียงสองไงผมก็เลยทำสายหน้ายาวเพราะว่าตกสวายเนาะ เออพอมาเจอกระโห้ปั๊บแม่งกระโห้แม่งกินแบบชิดตะกร้อ ตกตั้งแต่เช้าแม่งไม่ได้เลย พอเปลี่ยนสายหน้าใหม่เท่านั้นแหละโอ้แม่งกระโห้แม่งเข้าเลยนะครับนะกินง่ายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นทุ่นชิ่ง ชิ่งข้างนะ ทุ่นชิ่งข้างนี่ก็ดีนะสายมันจมน้ำดีนี่ ปั๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ชิ่งข้างอันนี้ก็ตามสูตรในอินเทอร์เน็ตนะเออ ใช้ลูกปัดกั้นเอาไว้แล้วก็ใส่ line stopper ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยมาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถอดได้เราจะตกหน้าดินหรือเราจะตกแบบ ตกทุ่นนะทุ่นลอยเราก็แค่ถอดออกเฉยๆ ได้ประโยชน์มากเลยนะตัวชิ่งหน้านะแล้วที่นี่ถ้าตกก็คือปรับ ความลึกประมาณสัก ห้าสิบเซนเมตรหนึ่งประมาณนี้ไม่เกินผมใส่สองเมตรไม่กินเลยไม่ตอดเลยแต่ใส่ประมาณสักห้าสิบเซนอยู่หูตอดดีมากนะ คือแบบง่ายอะถ้าถ้าถ้าใส่ประมาณสักความลึกประมาณสักห้าสิบเซนนี่ ผิวเลยอะแป๊บเดียวนะได้กินเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกันอีกรอบนึง กะว่าถ้าได้อีกประมาณสักสองตัวจะกลับแล้วนี่แหละแต่ว่า ถ้ามันไม่โดนอุปสรรคอะไรอะมันก็ไม่มีปัญหาเมื่อกี้มันไปโดนใต้สะพานเนาะมันเป็นสีเสาใต้สะพานมันก็เลยปึ๊บเลยนะ เสียตะกร้อไส้ตะกั่วไปอันหนึ่ง นะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะตีให้มันห่างๆสะพานไว้นิดนึง เพราะว่าถ้าตีใกล้สะพานปั๊บพอมันกินปุ๊บมันวิ่งเข้าสะพานเลย แล้วเราก็บางทีแบบคันเราแม่งดึงไม่ทัน นะคันมันไม่ได้แข็งมาก Loomis biggame มันก็ เมื่อกี้แม่งลากแม่งโอ้ เอาเรื่องกันนะ ลากแบบแทบจะเอาไม่อยู่เลย ขนาดปิดเบรกแล้ว บี จี ยี่สิบ สงสัยต้องเล่นตัวใหญ่กว่านี้ไป โอเคประมาณนี้ มาอะไร มาดูกัน ได้เปคูเว้ย โอ้ยได้กระโห้เล็กโถ่เอ้ย กระโห้เล็ก ไซส์เท่าที่ผมเลี้ยงเลยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากขาด กระโห้เล็กครับ กระโห้เล็ก โอเคเราปล่อยลงคืนเนาะอืม ครับโอเคไปกลับสู่ นั่นเดี๋ยวเป็นปลาเกม จะว่าไปที่นี่ก็กระโห้ชุมนะนี่ นะตกได้กระโห้ประมาณ สามสี่ ตัวแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะตีไม้สุดท้าย ถ้าได้อีกตัวหนึ่งคือกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเหยื่อก็มันจะหมดแล้วล่ะเหยื่อมันก็เหลือไม่เยอะนะเออแล้วก็ ไว้ค่อยมาใหม่คราวหน้านะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามาจะเอาคันที่มันใหญ่กว่านี้มา เอาคันเบสมาลองนะเพราะว่าผมซื้อคันเบสมาแล้ว นะก็คือคันเบสมาแล้วเดี๋ยวเอาคันเบสคัตติ้งมาลอง เพราะผมมีความรู้สึกว่า ปลากระโห้มันแรงดีเหลือเกินนะขนาดตัวหนึ่งสี่ห้าโลนี่โหย แม่งดึงชิบหายขนาดตัวเล็กยังดึงเลยดึงแบบโอ้แรงดีจริงๆยอมรับเลย นะ ไป เอาอีกตัวเดียวกลับบ้านละ ครับนี่ก็เป็นเวลาอีกหนึ่งวันนะครับที่มาตกปลาที่ JJ fishing park นะ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่านะคือมันเป็นได้ปลาเกมที่ผมไม่เคยตกได้เลยก็คือกระโห้นะวันนี้ได้กระโห้ไปประมาณ สามสี่ ตัวก็ถือว่า ประทับใจมากนะครับนะเดี๋ยวไว้คราวหน้า ค่อยมาแก้มือ คือปลาที่จะมาแก้มือก็คือปลา red tail นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลก่อนว่า red tail มันตกยังไงมันกินเหยื่ออะไรอย่างไร ในนี้มีสามสิบโลนะ red tail นะครับก็ เดี๋ยวค่อยไปตามล่ากันครั้งหน้าแล้วกันสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชม ลาไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้โห โคตรดีเลย